أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا حكمتك وارزق علينا من خزائن رحمتك. اللهم افتح علينا بفتوح العارفين. ربنا زدنا علما وفهما ونورا وألحقنا بالصالحين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. นะครับ สลามเช้าวันจันทร์ที่ 13 เดือนมิถุนายนนะครับ เราอยู่ในซูเราะห์อันนิซาอ์ อายะห์ที่ 103 นะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. فإذا قضيتم الصلاة ดังนั้นเมื่อพวกท่านทั้งหลายเสร็จสิ้นจากการละหมาดแล้ว فاذكروا الله พวกท่านทั้งหลายก็จงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา قياما وقعودا ทั้งในยามยืนและก็ยามนั่ง وعلى جنوبكم และก็ในยามนอนตะแคง فإذا اطمأننتم และเมื่อพวกท่านทั้งหลายอยู่ในสภาพแห่งความปลอดภัยแล้ว فأقيموا الصلاة ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายก็จงทำการดำรงละหมาด إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا แท้จริงแล้วการละหมาดนั้นเป็นบทบัญญัติที่ถูกบันทึกไว้สำหรับคนมุมินในเวลาที่ชัดเจน <coughs> นะครับ ในอายะนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงส่งเสริมนะครับ ให้ทำการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะหลังจากที่เสร็จการละหมาดเรียบร้อยแล้วซึ่งในอายะนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวฟะอิซากอรอยตุมุสศอลาตะฟัซกุรุลลอฮ์กิยามัวะกอูดาเมื่อเสร็จสิ้นจากการละหมาดนะซึ่งอายะก่อนหน้านี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงนะละหมาดในภาวะแห่งสงครามนะครับซึ่งนะผมก็ได้นะบอกไปแล้วเกี่ยวกับรายละเอียดในเรื่องของการ ละหมาด ช่วงเวลาที่เกิดสงครามเนี่ยนะก็จะมีรูปแบบการละหมาดซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งฟิตนะห์เป็นช่วงเวลาที่ มุสลิมเนี่ยจะต้องอยู่ในภาวะแห่งการเฝ้าระวังเนี่ยนะแต่ว่าคำสั่งการละหมาดเนี่ยก็ยังคงมีมาสำหรับคนมุสลิมอยู่ ดังนั้นเมื่อเสร็จสิ้นการละหมาดแล้วนะถึงแม้ว่าจะเป็นการละหมาดในภาวะสงครามก็ตามพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ทำการส่งเสริมฟะอิซากอฎอยตุมุสศอลาฮ์เมื่อเสร็จสิ้นจากการละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วฟัซกุรุลลอฮะกิยามัวะกอูดานะก็จงทำการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเนี่ยได้ทำการรำลึกถึงอัลลอฮฺเพราะ ที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะการที่เราทำอิบาดัตนะในทุกๆรูปแบบเนี่ย นะครับเป้าหมายหลักของการทำอิบาดัตต่างๆเหล่านั้นก็เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมี ความหมายหะดีษหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงนะครับการกระทำอิบาดัตที่มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้นะครับโดยความหมายหะดีษผู้ภูมิบอกว่าละหมาดที่ได้รับผลบุญมากที่สุดก็คือละหมาดที่ในนั้นมีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดนะการญิฮาดการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีผลบุญมากที่สุดก็คือการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยการซิกรเนี่ยการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นสิ่งที่นะไม่ได้ถูกจำกัดเวลาและก็สถานที่นะไม่ได้ถูกจำกัดทั้งเวลาและก็สถานที่และก็การรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยยังสามารถที่จะนะทำได้นะด้วยกับนะง่ายๆการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษนะครับความหมายหะดีษมัฟฮูมหนึ่งบอกว่า อะไรกะลิมาตานิฮะบีบะตานิอัลรอฮ์มานซะกีละตานิคอฟีฟะตานิอะลัลลิซานซะกีละตานิฟิลมีซานซุบฮานัลลอฮ์บิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอะซีมนะครับคำสองคำที่ว่า นะคำสองคำที่ว่าเป็นที่รักนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะบีบะตานิอัลรอฮ์มานเป็นที่รักนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะกีละตานิฟิลมีซานแล้วก็มีน้ำหนักอย่างมากมายในตาชั่ง คอฟีฟะตานิอะลัลลิซานแล้วก็ทั้งสองคำเนี่ยมันง่ายในการกล่าวง่ายบนลิ้นคือคำว่าอะไรซุบฮานัลลอฮ์บิฮัมดีซุบฮานัลลอฮิลอะซีมนะคำว่าซุบฮานัลลอฮ์บิฮัมดีซุบฮานัลลอฮิลอะซีมนะครับการกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องที่มีเกียรตินะเป็นสิ่งที่ง่าย นะเราสามารถที่จะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ใดก็ได้เวลาใดก็ได้ไม่ได้ถูกจำกัดนะการละหมาดเนี่ยนะการละหมาดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นอิบาดะห์ที่มีความสำคัญมากที่สุดในอิสลามนะครับละหมาดเนี่ยเปรียบเสมือนส่วนหัวในอิสลามนะครับแต่กระนั้นการละหมาดยังมีเวลาที่เป็นวัก ตูตะฮรีมนะเวลาที่ไม่ควรแก่การละหมาดนะครับแต่ว่าการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นช่วงเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีข้อจำกัดคนคนหนึ่งเนี่ย นะในการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยในห้องน้ำเนี่ยอาจจะเป็นที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับในห้องน้ำแต่ถึงแม้กระนั้นนะครับ การรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหัวใจเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำได้อย่างตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่ในห้องน้ำเราก็สามารถที่จะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในใจได้การรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในห้องน้ำเนี่ยเป็นที่ต้องห้ามนะครับด้วยกับลิ้นเท่านั้นเองนะครับลิ้นที่จะกล่าวมาซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่เหมาะสมนะครับไม่ควรนะครับเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในขณะที่เราอยู่ในห้องน้ำแต่ว่าการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหัวใจเนี่ยเราสามารถที่จะรำลึกได้นะในที่ใดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่านะส่วนการรำลึกด้วยกับลิ้น นะครับการรำลึกด้วยกับลิ้นเนี่ยนะก็เราสามารถที่จะทำได้นะในทุกๆสถานที่นะครับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันส่วนหนึ่งก็คือการรำลึกด้วยกับลิ้นส่วนหนึ่งก็คือการรำลึกด้วยกับหัวใจนะครับนะดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือการที่นะเราเนี่ยให้ลิ้นและหัวใจเนี่ยมันไปด้วยกันกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมนะครับกล่าวคำตัสบีฮ์ต่างๆเหล่านี้หัวใจของเราก็คำนึงถึงความหมายของมันไปด้วยอันเนี้ยเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ดีที่สุดเลยลิ้นนะครับก็รำลึกถึงอัลลอฮ์หัวใจก็รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นไปไม่ได้นะถ้าเกิดว่ามันไปด้วยกันไม่ได้อย่างน้อยๆเนี่ยลิ้นเราได้กล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับนะในภาคผลในบัญชีอามานเนี่ยนะก็จะอัลลอฮ์จะเขียนความดีให้อย่างมากมายนะครับมีหะดีษนะครับที่ นะกล่าวส่งเสริมนะครับเกี่ยวกับคุณค่าของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้อย่างมากมายนะครับ นะมีริวายะห์หะดีษหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่าในวันคืนอิสราอ์มิราจในคืนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการมิราจในไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับในคืนดังกล่าวเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พบกับท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลามแล้วก็ท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลามก็บอกว่าโอ้มุฮัมมัดนะฝากสลามถึงอุมมะห์ของท่านด้วยแล้วก็จงไปบอกกับอุมมะห์ของท่านด้วยว่า พื้นที่ในสวรรค์เนี่ยนะ ดีมากเลยดีเหลือเกินนะเป็นสถานที่ที่ดีเหลือเกินนะครับแล้วก็ดีรอสในสวรรค์หรือว่าการปลูกต้นไม้ในสวรรค์ก็โดยการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับความดีที่มากมายนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะได้บันทึกให้ในบัญชีอามานของเรานะและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะปลูกต้นไม้ให้นะครับด้วยกับการที่เรารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสวนสวรรค์ของเราเพราะฉะนั้นนะครับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวส่งเสริมนะครับโดยเฉพาะยิ่งหลังจากการละหมาดไฟดากอรอยตุมุสศอลาเสร็จสิ้นจากการละหมาดแล้วก็จงทำการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าเราจะละหมาดฟัรดูแล้วหรือว่าละหมาดสุนัตต่างๆเนี่ย นะหรือละหมาดเวลาใดก็ตามแต่นะครับโดยเฉพาะยิ่งละหมาดฟัรดูเนี่ยเสร็จสิ้นจากการละหมาดเนี่ยนะถ้าไม่ได้มีธุระสำคัญอะไรจริงๆเนี่ยนะเรานั่งรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ่านวิริดอ่านอะไรซะหน่อยนะครับนะเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งเสริมไฟดากอรอยตุมุสศอลาฟะซกุรุลลอฮ์เสร็จสิ้นจากการละหมาดแล้วก็จงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ และในอายะนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวถึงนะครับการละหมาดนั้นกิตาบัมเมากูตาเป็นสิ่งที่ถูกบันทึกให้สำหรับคนมุมินอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ คนมุมินเนี่ยผู้ศรัทธาเนี่ยจะต้อง ให้การระวังในเรื่องนี้นะครับแต่พี่น้องบางคนใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเรารู้กันอยู่ว่ามันรถติดอะไรบางทีเราเดินจังหวะเราเดินทางไปมันไม่สบโอกาสในการละหมาดจริงๆสถานที่ไม่อำนวย นะอยู่บนรถรถติดอยู่บนถนน นะครับต่างๆเราเนี่ยนะแล้วก็ถึงเวลาละหมาดแล้วนะเวลาละหมาดจะหมดแล้วเนี่ยนะ ก็ในลักษณะเช่นนี้นะครับถ้าหากว่าสถานที่มันไม่ได้อำนวยเราติดอยู่บนกลางถนนจริงๆนะครับก็ให้เราทำการละหมาดรักษาเวลานะในขณะที่เราอยู่บนรถก็ละหมาดรักษาเวลาไปก่อนนะครับนะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดี นะครับในเรื่องของการละหมาดสำหรับเรานะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะทิ้งการละหมาดเสร็จแล้วเมื่อมาอยู่ในสถานที่ที่ สามารถที่จะละหมาดได้ปกติแล้วเนี่ยเราก็ทำการกอดอละหมาดเวลานั้นๆไปนะครับอันนี้ในกรณีที่มัน ภาวะฉุกเฉินจริงๆภาวะคับขันจริงๆแต่ถ้าหากว่าเป็นไปได้เราสามารถที่จะ แสวงหาสถานที่ละหมาดได้เพราะอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุมินีนกิตาบัมเมากูตาแท้จริงการละหมาดนั้นถูกบันทึกให้สำหรับคนมุมินนะครับเป็นสิ่งที่ถูกบันทึกไว้สำหรับคนมุมินในเวลาที่ชัดเจนนะครับ วะลาตะฮินูฟิบติกออิลกอมอินตะกูนูตะละมูนฟะอินนะฮุมยะละมูนกะมาตะละมูนวะตัรจูนมินัลลอฮิมาลายัรจูนวะกานัลลอฮุอะลีมันฮะกีมา วะลาตะฮินูและพวกท่านทั้งหลายนั้นอย่าได้ทำการย่อท้อฟิบติกออิลกอมในการ ตามล่ากลุ่มชน ในการต่อกรกับบรรดาพวกผู้ปฏิเสธ อินตะกูนูตะละมูนหากมาดแม้พวกท่านทั้งหลายนั้นได้รับความเจ็บปวดฟะอินนะฮุมยะละมูนกะมาตะละมูนว่าดังนั้นแท้จริงแล้วพวกเขาทั้งหลายนั้นก็ได้รับความเจ็บปวดดังที่พวกทั้งหลายนั้นได้รับความเจ็บปวดวะตัรจูนมินัลลอฮิมาลายัรจูน แล้วว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นก็มีความมุ่งหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่บรรดาผู้ปฏิเสธนั้นไม่ได้มีความมุ่งหวังวะกานัลลอฮุอะลีมันฮะกีมาและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่งและทรงปรีชาญาณยิ่งนะครับในอายะนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวให้กำลังใจกับบรรดาผู้ศรัทธา นะครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากสงคราม อูฮุดเนี่ย ซึ่งเรารู้ดีกันอยู่ว่าในสงครามอูฮุดนี้นะครับมุสลิมนั้นได้รับความพ่ายแพ้นะครับในสงครามดังกล่าวพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะลาตะฮินูฟิตติกออินกอมนะพวกท่านทั้งหลายนั้นอย่าได้นะย่อท้อนะในการต่อกรกับกลุ่มชนนะในการต่อสู้กับบรรดาผู้ปฏิเสธ อินตะกูนูตะละมูนหากมาแม้พวกท่านทั้งหลายได้รับความเจ็บปวดด้วยการพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้นะความเจ็บปวดอันนี้ก็คือนะบรรดาคนมุมินเนี่ยนะเป็นชะฮีดนะในสงครามอูฮุดเนี่ย70คนด้วยกัน ฟะอินนะฮุมยะละมูนกะมาตะละมูนดังนั้นพวกเขาทั้งหลายบรรดาพวกมุชริกีนพวกกุฟฟาร์นั้นพวกเขาทั้งหลายก็ได้รับความเจ็บปวดเหมือนกันในสงครามบาดัรนะซึ่งพวก ในสงครามบาดัรเนี่ย บรรดาพวกมุชริกีนเนี่ยนะครับเป็นถูกสังหารถึง70คนด้วยกันแล้วก็ถูกจับเป็นเชลยถึง70คนด้วยกันนะแต่ว่าความเจ็บปวดอันนี้ที่พวกท่านได้รับแล้วก็พวกมุชริกีนได้รับเนี่ยพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าวะตัรจูนมินัลลอฮิมาลายัรจูนแต่แล้วก็พวกท่านทั้งหลายเนี่ยก็มุ่งหวังจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่มุชริกีนนั้นไม่ได้มุ่งหวังมุมินออกในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกสังหารในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบั้นปลายของเขาก็คือสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เขาเนี่ยจะได้เป็นชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามุมินที่ออกในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาอยู่ในสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูอยู่ในเราะห์มัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่บรรดาผู้ปฏิเสธนะที่ออกมาต่อกรกับบรรดาคนมุมินเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องหวังในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเขาไม่ได้มีคุณค่า ในการสละ ในการออกมาต่อกรกับคนมุสลิมนั้นเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าตัรยูนมินัลลอฮิมาลายัรจูนพวกทั้งหลายเนี่ยมุ่งหวังจากอัลลอฮฺตะอาลาในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายนั้นไม่ได้มุ่งหวังวะกานัลลอฮุอะลีมันฮะกีมาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่งและทรงปรีชาญาณยิ่ง إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله แท้จริงแล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานนี้ลงมายังท่านโอมุฮัมมัด บิลฮัก ด้วยกับสัจธรรมด้วยกับความสัตย์จริง ลิตะฮกุมะบัยนันนาสบิมาอะรอกอัลลอฮ์เพื่อที่ท่านนั้นจะได้ทำการตัดสินในมวลหมู่ผู้คนโดยสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนั้นได้เห็น วะลาตะกุลลินคออีนีนะคอซีมาและท่านนั้นอย่าได้เป็นผู้ที่ทำการโต้เถียงให้กับบรรดาผู้ที่ล่วงละเมิด วัสตัฆฟิริลลาห์และท่านจงทำการขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะกานะกอฟูรรรอฮีมาแท้จริงแล้วพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยยิ่งและทรงเมตตายิ่ง วะลาตุจาดินอานิลลซีนะยัคตานูนะอันฟุซะฮุมอินนัลลอฮะลายุฮิบบุมันกานะคาวานันอะซีมา วะลาตุจาดินนะและท่านนั้นโอมุฮัมมัดอย่าได้ทำการโต้เถียงแทนอัลลซีนะยัคตานูนะอันฟุซะฮุมนะบรรดาผู้ซึ่งที่ทำการบิดพลิ้วกับตัวของพวกเขาเองแท้จริงแล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงรักชอบนะผู้ที่คาวานันอาซีมาผู้ที่ทำการบิดพลิ้วและที่มีบาป ยัสตักฟูนะมินันนาซิวะลายัสตักฟูนะมินัลลอฮ์ พวกเขาทั้งหลาย นะผู้ที่บิดพลิ้วทั้งหลายนั้นพวกยัสตักฟูนะมินันนาสพวกทั้งหลายนั้นซ่อนเร้นจากมนุษย์วะลายัสตักฟูนะมินัลลอฮ์แต่ทว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นไม่สามารถที่จะซ่อนเร้นใดๆทั้งสิ้นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ วะฮุวะมาฮุมอิดยุบัยยิตูนะมาลายัรฎอมินัลกอลพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่กับพวกเขา อิดยุบัยยิตูนะมาลายัรฎอมินัลกอลครั้นเมื่อพวกเขาทั้งหลายนั้นได้ทำการพูดคุยกันในเวลากลางคืนในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ทรงพอพระทัย วะกานัลลอฮุบิมาตะมะลูนะมุฮีตอและพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่งนะถึงสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายนั้น ได้เพียรปฏิบัติไว้ นะพระองค์อัลลอฮ์ในอายะนี้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับถึงลักษณะของนะพวกมุนาฟิกนะที่พวกเขาทั้งหลายนั้นนะได้มีความบิดพลิ้วกับตัวเองนะยัสตักฟูมินันนัสนะในเวลากลางวัน นะเขาซ่อนเร้นนะสิ่งที่นะปรากฏกับมนุษย์นะซ่อนเร้นนะในเรื่องของการนิฟาของพวกเขาซ่อนเร้นในเรื่องของการชิริกของพวกเขานะสิ่งเขาเปิดเผยนะลักษณะแห่งอีหม่านออกมาแล้วก็รับแต่ว่าการซ่อนเร้นลักษณะของพวกเขานั้นพวกเขาทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะซ่อนเร้นลักษณะของพวกเขาให้รอดพ้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นะครับแล้วก็ในยามค่ำคืนพวกนี้ก็ทำการพูดคุยกันในเรื่องซึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ทรงพอพระทัย นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอายะห์นี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวนะครับ เป็นการประณามบรรดาพวกมุนาฟิกทั้งหลาย ฮาอันตุมฮาอุลาอิจาดัลตุมอันฮุมฟิลฮายาติดดุนยา ฮาอันตุม พวกท่านทั้งหลายนี้ ผู้คนต่างๆ เหล่านี้ จาดัลตุมอันฮุมฟิลฮายาติดดุนยา พวกท่านทั้งหลายนั้นได้ทำการโต้เถียงแทนพวกเขาในชีวิตโลกดุนยานี้ ฟะมันยุญาดิลุลลอฮะอันฮุมเยามัลกิยามะห์ ดังนั้นบุคคลใดกันเล่าที่จะโต้เถียงพวกเขาต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในวันกิยามะห์ ใครที่จะมาเถียงแทนพวกเขาได้ในวันกิยามะห์ เมื่อพระองค์อัลลอฮฺ วันนี้ปกป้องกันได้นะ ในดุนยานี้ปกป้องกันได้ แต่ทว่าในวันอาคิเราะห์ ในวันโลกหน้า ใครจะโต้เถียงแทนพวกมุนาฟิกได้ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเมื่อพระองค์อัลลอฮฺทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพวกเขา อัมมัยยะกูนุอะลัยฮิมวะกีลา หรือว่าใครที่จะเป็นผู้ที่รับมอบหมายให้กับพวกเขา วะมันยะอ์มัลซูอันเอายัซลิมนัฟซะฮุซุมมะยัสตัฆฟิริลลาฮะยะญิดิลลาฮะกอฟูรัรเราะฮีมา มันยะอ์มัลซูอัน นะ บุคคลใดก็ตามแต่ที่ได้กระทำความผิดนะ ประพฤติผิด ประพฤติสิ่งที่ไม่ดี เอายัซลิมนัฟซะฮู หรือถ้าว่าเขานั้นได้ทำการฉ้อฉลกับตัวเองแล้ว ซุมมะยัสตัฆฟิริลลาห์ หลังจากนั้นเขาทำการขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขออิสติฆฟาร์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยะญิดิลลาฮะกอฟูรัรเราะฮีมา นะ เขาก็จะพบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงอภัยยิ่งและผู้ทรงเมตตายิ่งนะครับ ในอายะห์นี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวถึงความเมตตาของพระองค์นะ ว่ามุมินนะ ผู้ศรัทธาเมื่อกระทำผิดนะ ขออิสติฆฟาร์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่อภัยโทษในความผิดอย่างมากมายนะครับ มีหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า นะ มามินมุสลิมินยุซนิบุซัมบัน ซุมมะยะตะวัดดะอู ซุมมะยุศ็อลลีรอกอะตัยนิ ซุมมะยัสตัฆฟิริลลาห์ ซุมมะยัสตัฆฟิรุลลอฮะลิซาลิกัซซัมบิ อิลลากอฟรละฮู นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในอายะห์ ในหะดีษหนึ่งบอกว่า มามินมุสลิมินนะ ไม่มีมุสลิมคนหนึ่งคนใด ยุซนิบุซัมบัน นะครับ ที่ได้ทำการทำความผิด ความผิดใดความผิดหนึ่ง นะ ซุมมะยะตะวัดดออูหลังจากนั้นนะเขาก็ทำการอาบน้ำละหมาดซุมมะยุศ็อลลีรอกอะตัยแล้วก็ทำการละหมาดสองรอกอะตนะจะเป็นละหมาดสุนัตหรือฟัรดูหรือว่าอะไรก็ตามแต่ละหมาดสองรอกอะต หลังจากละหมาดแล้วซุมมะยัสตัฆฟิริลละซุมมะยัสตัฆฟิรุลลอฮ์หลังจากนั้นก็ทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับความผิดนั้นๆอิลลากอฟารละฮูพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะก็จะอภัยให้กับเขาในริวายะห์หนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เมื่อบ่าวเมื่ออิบนุอาดัมเนี่ยได้กระทำความผิดเนี่ยแล้วก็เมื่อมนุษย์ได้กระทำความผิดเนี่ยนะแล้วเขาก็ทำการ ขออิสติฆฟาร์นะขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยกับเขาได้กล่าวว่าเอร็อบ อัซนับตุซัมบันฟักฟิดลีฉันเนี่ยได้ทำความผิดความผิดหนึ่งโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ได้ทำความผิดความผิดหนึ่งได้โปรดอภัยโทษให้กับข้าพระองค์ด้วย นะพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกล่าวกับบรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่าเอ้ดูดิบ่าวของฉันเนี่ยนะเขาเนี่ยรู้ว่ามีพระเจ้าที่จะเอาผิดเขาในความผิดของเขานะ องค์จงรู้ไว้เถิดฉันอภัยโทษให้กับเขาแล้วหลังจากนั้นอยู่ๆไปมุมินคนนี้ก็ทำความผิดความผิดอีกเขาก็กลับมาอีกแล้วก็บอกเอร็อบอัซนับตุซัมบันฟักฟิดลีโอ้อัลลอฮ์โอ้ผู้อภิบาลของฉันข้าพระองค์ได้กระทำความผิดมาความผิดหนึ่งได้โปรดอภัยโทษให้กับฉันด้วยได้โปรดอภัยโทษให้กับข้าพระองค์ด้วยพระองค์อัลลอฮ์จะกล่าวกับบรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่าดูสิบ่าวของฉันเขารู้ว่ามีร็อบเขารู้ว่ามีพระเจ้าที่จะเอาผิดกับเขาในความผิดของเขาที่เขากระทำ จงรู้ไว้เถิดฉันอภัยโทษให้กับเขาแล้วหลังจากนั้นอยู่ๆไปเขาก็ทำความผิดอีกแล้วก็กลับมาขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกอัลลอฮ์ซุบฮานะก็จะกล่าวอย่างเดิมอีกแล้วก็พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะกล่าวว่าตราบเท่าที่บ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยังคงทำการอิสติฆฟาร์ยังคงขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะก็ยังคงให้อภัยโทษกับปวงบ่าว นะเพราะฉะนั้นนะครับในหะดีษในริวายะห์หนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นคำพูดเป็นหะดีษกุรซีบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับบอกว่าหากว่าแม้มนุษย์พบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะที่ด้วยกับบาปที่เต็มหน้าพื้นแผ่นดิน พร้อมกับการขออภัยโทษพร้อมกับการเตาบะห์อิสติฆฟาร์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะพร้อมที่จะให้อภัยโทษให้กับเขาด้วยกับการอภัยโทษที่มากกว่า เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะเนี่ยมีความเมตตากับมนุษย์ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะเนี่ยที่มีต่อเราเนี่ยนะมากเหลือเกินนะเราจะทำความผิดแค่ไหนเมื่อเราขออิสติฆฟาร์ขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ซุบฮานะแล้วนะแน่นอนอัลลอฮ์ซุบฮานะก็จะอภัยโทษให้นะ เพราะฉะนั้นนะครับการอิสติฆฟาร์เนี่ยเป็นสิ่งที่นะเราควรที่จะนะหมั่นที่จะทำการอิสติฆฟาร์อยู่อย่างตลอดเวลานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะได้กล่าวในหะดีษภูมิหนึ่งบอกว่าฉันเนี่ยทำการอิสติฆฟาร์ในวันหนึ่งเนี่ยมากถึง70ครั้งด้วยกันนะท่านตัวท่านเองเนี่ยนะเป็นคนที่ มะซูมนะ ไม่มีความผิดใดๆ อยู่แล้ว แต่ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังทำการอิสติฆฟารในวันวันหนึ่งอย่างมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเรานะ เราเองซึ่งที่นะ ทั้งความคิดนะ สายตา การกระทำ การเดิน การจับต้องของเราเนี่ย มันล้วนแล้วแต่นำพาเราไปสู่ความผิดทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราเนี่ยจะต้องทำการอิสติฆฟารให้มากกว่า และคนที่ทำการอิสติฆฟารกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายเนี่ยนะ ในริวายะห์หะดีษหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานทางออกให้กับเขา แล้วก็จะประทานปัจจัยยังชีพให้กับเขาโดยกับที่เขาคาดไม่ถึงนะ คนที่ทำการอิสติฆฟารกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่นะ เราควรที่จะหมั่นในการอิสติฆฟาร أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه นะครับ คำกล่าวอิสติฆฟารมีมากมายในหะดีษที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว أستغفر الله أستغفر الله นะ คำต่างๆ เหล่านี้นะ เรามานะ ให้มันคุ้นชินอยู่กับลิ้นของเราเนี่ย แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะประทานนะครับ ทางออกให้กับเราในปัญหาต่างๆ ที่เราได้พบเจอ แล้วก็จะประทานปัจจัยยังชีพให้กับเราโดยกับที่เรานั้นได้คาดไม่ถึง แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ คนที่อิสติฆฟารก็คือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอภัยโทษนะครับ ในความผิดให้กับเขานะ แล้วกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีความผิดใดๆ เนี่ยเป็นสิ่งที่นะ ประเสริฐที่สุดแล้วนะ การที่คนหนึ่งกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าดุนยาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่อีกนานแค่ไหนนะครับ นะ เมื่อไม่กี่วันมานี่นะ รุ่นน้อง รุ่นน้องมากๆ รุ่นน้องของผมอายุไม่เยอะ 20 กว่าๆ นะ กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายุ 27 นะ เราไม่รู้นะ นอนไปหลับไปแล้วก็หลับยาวไปเลยนะครับ หลับยาวไปเลย เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ณ เวลาใดนะครับ เพราะฉะนั้นการกล่าวอิสติฆฟารอย่างมากมายเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือเรานะครับ ช่วยเหลือเราให้พ้นจากนะ การลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ให้ตัวเราเนี่ยบริสุทธิ์ปราศจากความผิดต่างๆ นะครับ ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما และบุคคลใดก็ตามแต่ที่เขานั้นได้เพียรพยายามในเรื่องที่ผิด พยายามประพฤติผิด ประพฤติความผิดต่างๆ فإنما يكسبه على نفسه การกระทำของเขานั้นก็เป็นภัยกับตัวเขาเอง وكان الله عليما حكيما และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่ง และทรงปรีชาญาณยิ่ง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนของเราแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ ซุมมะอินชาอัลลอฮ์ พรุ่งนี้เรากลับมาพบกันนะครับ เวลาเดิมนะครับ โดยประมาณตี 5 ครึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.